สวัสดีครับตอนนี้ช่อง armrocco ครับวันนี้เราอยู่ในรายการ Rocco Lab นะครับผมอันนี้ผมก็จะมาทดลองเกี่ยวกับไข่นะครับผมเอาไข่ใส่แก้วแล้วก็ แช่ด้วยน้ำส้มสายชูนะครับเอาไว้หนึ่งคืนเดี๋ยวผมลองทำนะครับ
ก็เอาไข่ใส่ลงไปในแก้วก่อนนะฮะ แล้วก็ตามด้วยน้ำส้มสายชูนะฮะ
จะ
ต้องใส่ให้เต็ม
ให้แบบมันท่วมไข่อะ ไปละ
ไหนดูหน่อยดูหน่อย
นี่ยังมีฟองติดเอ้ก่อนเต็มเลย
เออว่ะ
ดูดิ
มันกำลังกัดเปลือกอยู่ว่ะ กินได้ไหมเนี่ย
ว่าเหรอ
ให้ลองโชว์ดิ โชว์
ฟองติดเต็มเลยอะ เราคอยดูกันปล่อยไว้หนึ่งคืนนะครับเดี๋ยวเรามาคอยดูกัน
ดู มาดูหนึ่งคืนว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะเห็นเขาบอกว่ามันจะ นิ่มๆปะ
เด้งได้ไหม จำไม่ได้
เด้งได้มันไข่เด้งแล้ว ส้มสายชู ก็เห็นเขาว่าน่าจะเกิดปฏิกิริยาอะไรบางอย่างนี่แหละ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูตอนอีกวันหนึ่งนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ โอเค โอ้ ผ่านไปไม่กี่ชั่วโมงนะครับก็เห็นเปลือกมันไหมฮะ เนี่ยใช่เปลือกมันหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นสีของมันนะครับก็ไข่ก็ลอยขึ้นมาเลยดูดิ เป็นไง เห็นฟองน้ำเยอะๆไหม เนี่ยครับก็มันก็ลอยขึ้นมานะฮะ ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นนะฮะเดี๋ยวมาอธิบายในเชิงวิทยาศาสตร์ทีหลังนะครับ
ครับตอนนี้ก็ผมแช่ไว้เป็นเวลาหนึ่งคืนแล้วครับดูครับ ดูดิมันลอกเปลือกออกหมดแล้วอะงั้นผมจะเทใส่จานเลยนะครับ
ลองใส่จานดูว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะแล้วเราก็ลอง
เทเลยใช่ไหม
เทน้ำส้มสายชูออกเฮ้ยหก
โอ้ยโคตรนิ่มอ่ะ
เฮ้ยเอ้า
เฮ้ย
มันแยกกันเหรอเดี๋ยวแยกกันไว้ เอ้าทำไมมันไม่เป็นลูกวะ นี่เป็นเปลือกดูเปลือกมันดิ
ไม่รู้ เปลือกที่โคตรนิ่ม
เราแช่นานเกินไปหรือเปล่าวะ <laughs> แต่นี้1 วันเต็มๆเลยนะครับ24 ชั่วโมงนั่นเอง ดูดิ
ดูดิ
โชว์หน่อยโชว์หน่อย โอ้แตกด้วย
แตกอ่ะ
กินได้หรือเปล่าวะ
จิ้มนะ
อย่าจิ้มไม่ต้อง
นิ่มเว้ย
ก็ดูเปลือกไหนดูเปลือกก่อน โชว์นิ่มไหม
นิ่มดิ เฮ้ย
ใช้ได้เลย
เราเสียผิดเลย
ก็นะฮะ ไอเนี้ยที่มันกัดออกมานะครับก็น่าจะเป็นของปฏิกิริยาของน้ำส้มสายชูนะฮะที่กัดกับไข่นั่นเองแต่ว่าที่จริงมันอาจจะ ที่ทำไข่เด้งดึงน่าจะประมาณ7วันอะไรอย่างงี้ครับเดี๋ยวเราลองมาทำใหม่อีกรอบนะครับแต่นี้เอาไว้นานๆครับอันนี้แค่1คืนนะฮะก็ลองเทออกมาก็อย่างที่เห็นนะฮะก็เละ เรียบร้อยเลยแต่ว่าก็ให้เราเห็นก็คือมันจะ เปลือกมันนี่แบบลอกออกมาเองนะครับเราไม่ต้องไป เคาะอะไรให้ยากเลยใช่ไหมครับ โอเค
ยังไงก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ